Thank you กันกน้อยเปลี่ยนผลเล็กน้อยจะเป็นวัน ชาวิลวิชชั้นป .2 วันนี้ผมจะมาทำการบ้านเกี่ยวกับอดีตปัจจุบันอนาคตอดีตคือเมื่อวานหรือวันที่ผ่านมาแล้วปัจจุบันคือวันนี้หรือตอนนี้อนาคตคือพรุ่งนี้หรือวันต่อต่อไปข้อแรกข้อแรกพรุ่งนี้น้ำส้มจะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ข้อนี้ตอบเป็นอนาคตอนาคตข้อสอง,สองวันนี้ฉันมีเรียนวิชาประวัติศาสตร์ตอบปัจจุบันตอบ ปัจจุบันข้อสามตอนนี้นาะตอนนี้น้ำเรียนอยู่ชั้นประถงศึกษาปีที่ตอบตอบปัจจุบันตออ่ะจอบปัจจุบุบูบอ่ะโับัน ตุันเดือนหน้าดำจะไปเที่ยวเชียงใหม่อนาคตขอห้ เดือนนี้ก็ยังเป็นอนาคตนะลูกเพราะว่าเดือนนี้ไม่ใช่วันนี้โอเคโอเคครับอ้าข้อต่อไป,ป,ไปอข้อต่อไปข้อข้อต่อไปอะไรปีก่อนไก่เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ตอบอดีตอ่ะข้อต่อไปอ่ะปีหน้าไม่จะเรียนอยู่จะเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามปีหน้าเป็นเป็นอ่ะอนาคตโอเคไปข้อต่อไปเมื่อ อันนี้เป็นอะไรเป็นอดีตโอเคข้อต่อไปอดีตข้อต่อไปข้อต่อไปยังไงข้อต่อไปเสร็จแล้วใช่ไหมจบแล้วครับ Hi, My name is หล่อสัก My surname is หมวกทอง I live with I live with my parents in Uttaradit I am 12 y e a r so I weigh 60 kilogram I I am one hundred and forty-five centimeter tall. I like betong. I have cat. His name is Nuni. He is two years old. There are six people in my family. My father name is David. His hobby eat hardwood my father like to drink coffee my mother name i s Sakon. she like to watch television สะคอน m y s r name แก้วผงสุข,สข,สข i v e w i t h my p a r e n t s in Thailand I am 12 years old I w e i g h 53 i kilogram I am 159 c u n t i meter tall. I like playing football. I have a dog. i t name is a o o ู He e s 10 years old. There are 10 people in my family. My father name is p พงผ p เบศ e t hobby is exercise My father she like to drink cola. My mother name is m i n t a า She like to ตัดหอม My brother name is นพดล He Like Play Game and Mario, Father Name Ed, กระมลยนกซ h e l i k งอิ n g i Life To My Family, ไห่ My Name is ทิพย์กัญญา My s u r Name วิสณานอุ่น I Live With My Parents In Thailand, I Am y e ร r s old. I Weigh 59กิโลกรม ไอแอมวันฮันเลสซิตี้เซนต์มิทเทอร์ทอ,ไอไรเพย์อิงวอร์เรย์บอล,ไอเฮฟอะด็อก,ฮิสเนมอีกโกโก้,ชีไรทูเยซโซน,ไดอาร์เทนวิโพรอินไมฟามิลี่,ไมฟราตเตอร์เนมอีกพันทิฟ,ฮิสทอปปี้อีกตัดหญ้า,ไมฟราตเตอร์ไรทูดิ้งคอฟฟี่,ไมมาร์เตอร์เนมอีกจิติมา,ชีไรทูคุกกิ้ง,ไมบราตเตอร์เนมอีกพงผู้เบดแอนด์อัสดาหยุด he likes play game and maths things my sister name is t e n i r a she likes singing i love my family hi my name is nitwat my surname is la mai i live my p a r e n t s in hotel i am 12 years old i weight 1 kilogram i am 141 centimeter tall thank you hi my name is a p a a r a p o n my surname is t h a n c h o n i live พีทไมพาร์เรนอินอุตรดิตไอแอมทเวลล์เยซโซนไอเวกเธอชิฟฟายกิโลแกรมไอแอมวันห้าเล่นแอร์โฟตินาเซนติเมตรเท่าไอไหลเพกอิงเปตองไอแฮมดอคฮิสเนมอีทฟูนฮีอีทเซเว่นเยซโซนไดอาร์ไฟท์พีเพิลอินมายแฟมิลี่มายฟาตเตอร์เนมอีทวิชเชียนฮิสฮอปปี้อีทวอเตอร์เดอะแพนมายฟาตเตอร์ไลท์ทูดื่มกาแฟมายมาตเตอร์อีท My mother name is จีราพร She, she likes to she she likes to playing smartphone. My sister name is ภนิจญา She likes to singing. My family. <S my s u r name is จันทร์ I live with my parents in อุตรดิตถ์ I am twelve years old. I w e i g h 56 kilogram. I'm one 10 and 60 c m tall I like swimming I h a d a cat He name is Thong He is e a r s old t h e r e are f u r people in my family My father name is m c h a i He hobby in what water the plant my father like to drink coffee my mother name is นภ a s ิ n she like to watch television my sister name is view she like singing my i love my family